เมื่อถึงวัยที่เริ่มหันมาดูบ้านก็ต้องหาบ้านและทำเลที่ตอบโจทย์เรามากที่สุด ไม่น่าเชื่อว่าที่นี่เข้าถึงเมืองง่ายขนาดนี้
เรามาดูแบบบ้านใหม่ชื่อวารินที่ปริญสาทรราชพฤกษ์ที่มีพื้นที่ใช้สอย สองร้อยเจ็ดสิบสี่ ตารางเมตร สี่ ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ
ที่ให้มาถึง สาม ที่จอดรถ มาพร้อมกับ digital door lock แบรนด์โทสเทมจากประเทศญี่ปุ่นที่แข็งแรงทนทานมาก เข้ามาปุ๊บจะเจอห้องฟังก์ชันพิเศษ feel feel mood mood อยากจะจิบชาทำงานหรือชมสวนทำอะไรก็ได้ในห้องนี้ เราว่าการออกแบบของเขาอะให้ความรู้สึกว่ามันเป็นบ้านจริงๆ
มันให้ความรู้สึกสบายตาสบายใจมาก ถึงแม้ว่าเราจะยังไม่ใช่เจ้าของนะ
แต่เราชอบมากอะทำไงดีอะ
พามาดูไฮไลท์ดีกว่า
มันคือห้องนอน master bedroom ที่เราภูมิใจนำเสนอมาก เข้ามาคือมันกว้างจนมีห้อง living เล็กๆอีกทีหนึ่งอะซึ่งเราว่าตอบโจทย์มากเพราะว่าเราอะชอบใช้ชีวิตอยู่ในห้อง living room แต่ว่าก็เป็นคนที่ชอบความ private ด้วย อันนี้คือเลิศมาก ที่กรี๊ดมากคือเราเป็นคนชอบห้องน้ำใหญ่มาก แล้วอันนี้คือมี walk-in closet ให้ด้วย ห้องนอนอื่นๆเขาก็วางพื้นที่ไว้ดีเลยนะ ไม่อึดอัด แล้วก็รู้สึกว่ามันสบายเหมือนเป็นบ้านจริงๆอะถ้าเป็นบ้านในฝันก็ต้องหลังนี้แหละ พอออกมาปุ๊บก็มีคลับเฮาส์หรือสวนส่วนกลางนะ ที่เขาออกแบบมาให้เราพักผ่อนจริงๆ คือพอรู้ว่าเป็นราชพฤกษ์ตอนต้นที่ต้นจริง ๆ แล้วก็ติดถนนนะ ยังไม่ว้าวเท่าเขาจัดโครงการยังไงให้มันเงียบสงบขนาดนี้อะที่นี่คือติ๊กถูกทุกข้อ คือถ้าสนใจแล้วลงทะเบียนจากคลิปนี้นะ แอบบอกว่าโครงการให้ส่วนลดพิเศษด้วย